ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอแนะนำสถานที่แห่งนี้คือโรงเรียนดารุณาราชบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นสถาบันการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับมัธยมปลาย แล้วก็ดำเนินการโดยสังฆมณฑลราชบุรี โรงเรียนคาทอลิกในภาคเขตภาคตะวันตกทางนี้ซึ่งมี สิบห้า โรงนะครับในเขต สี่ จังหวัดนี้ ได้แก่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม แล้วก็เพชรบุรี ก็เป็นโรงเรียนในคริสตศาสนา ซึ่งเราก็ใช้หลักการสากลของการนำมาบูรณาการในการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน เขาได้เจริญเติบโตในด้านของทั้งทุกมิติของชีวิตนะครับ ด้านคุณธรรม ด้านศีลธรรม ฝ่ายสังคม การอยู่ร่วมกับผู้อื่น และก็การบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ที่ดีกับสังคมกับสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์นะครับ ในเครือคาทอลิกสังฆมณฑลราชบุรีนี่ใช้คติคำขวัญอันเดียวกันหมดก็คือคุณธรรมนำวิชาพัฒนาสุข เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนของเรานะครับ ได้พัฒนาในส่วนทั้งความรู้ความดี แล้วก็เพื่อประโยชน์กับส่วนรวม อันนี้ก็เป็นปณิธานและก็การดำเนินงานของโรงเรียนในเครือของสังฆมณฑลราชบุรีนี้นะครับ
ค่ะ แล้วผลสัมฤทธิ์การเรียนของเด็กล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ผลสัมฤทธิ์การเรียนของเด็กก็เราสามารถที่จะเราไม่ได้ถือว่าเป็นโรงเรียนดีเลิศเหมือนอย่างในโรงเรียนที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าที่เขาจัดการศึกษาแบบพิเศษ แต่เรารับเด็กนักเรียนเพื่อที่จะได้ให้เขาได้เห็นเอกลักษณ์ของชีวิต ให้เขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ในสังคม ทีนี้ก็มีความสุขที่จะช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคม บ้านที่เขามาสังคมที่เขาอยู่ ก็มีศิษย์เก่าหลายๆคนที่อยู่ในแวดวงต่างๆ โรงเรียนดารุณาราชบุรีแห่งนี้ดำเนินงานมาตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อย ก็ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา มีนักเรียนปัจจุบันเนี่ยเลขประจำตัวเด็กนักเรียนปัจจุบันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน กว่า ก็แสดงว่าเราก็มี คนที่ผ่านการศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นจำนวนก็มากพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่ทำงานในภาคสังคมต่างๆ ในแวดวงต่างๆ ทุกแวดวงทุกวงการนะครับ ก็มีศิษย์ของดรุณาอยู่ที่นี่ นอกจากดรุณาแล้วยังมีโรงเรียนในเครืออีก สิบห้า โรงเนี่ยที่ได้ให้เด็กนักเรียน เรามีเด็กนักเรียนที่อยู่ประมาณ สองหมื่น ในปีปัจจุบันนี้นะครับ สองหมื่น ก็การจัดการศึกษาให้สอดคล้องกันทั้ง สิบห้า โรงเรียนนี้ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ที่ถ้าจะเน้นความเป็นเลิศ เราเน้นความเลิศความเป็นเลิศในในเรื่องของคุณงามความดี อย่างการศึกษาที่บอกว่าเรียนรู้เพื่อที่จะเจริญชีวิต เจริญชีวิตเพื่อที่จะได้บำเพ็ญประโยชน์ได้รักได้ช่วยเหลือได้รับใช้สังคม
ค่ะ
นะครับ
ท่านคะโรงเรียนในศาสนจักรของท่านเนี่ย สนับสนุนเรื่องของกระบวนการ Active Learning ยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ Active Learning เนี่ยเราคือให้นักเรียนเนี่ยได้เป็นผู้ที่บางทีจัดการศึกการเรียนการศึกษาร่วมกับครูวางแผนการเรียนด้วยกัน เราก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆนะครับ ที่ได้มาสนับสนุนส่งเสริมกัน ในกลุ่มสาระต่างๆ โรงเรียนแต่เดิมเราก็จะเน้นเรื่องเมื่อมามาทางเนี้ยหลายๆท่านก็จะมองว่าเป็นโรงเรียนฝรั่งบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
เรื่องเรื่องของภาษาเนี่ยเราก็จะเน้นกลุ่มสาระภาษา ทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกก็กว้างขึ้นเทคโนโลยีก็เข้ามา ก็ได้รับการสนับสนุนต่างๆ แล้วก็วางแผนจัดการศึกษา มีครูมีอาชีพในด้านต่างมืออาชีพในด้านต่างๆ เป็นต้นเทคโนโลยี ที่นี่ก็จะเป็นสถาบันที่จัดการสอน เอ ไอ เนี่ยเรามีห้อง เอ ไอ แล้วก็นักเรียนก็เข้าไปเรียนรู้ แต่ว่าเวลาเรียนเนี่ยในฐานะที่เป็นโรงเรียนที่สอนเรื่องของต้องควบคู่ไปกับจริยธรรมกับการใช้ในสื่อปัจจุบันนี้นะครับ ก็ควบคู่กับคุณธรรมการใช้ด้วย ก็ Active Learning ก็คือให้นักเรียนมีส่วนมีบทบาทในการบางทีร่วมกับคุณครูในการทำโครงการการเรียนร่วมกัน
ค่ะ เห็นชอบกับกระบวนการ Active Learning ที่ออกมาแล้วท่านมองยังไงบ้างคะตรงนี้
คือตรงนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเขามีบทบาทในการที่เขาจะทำงานมันมันจะให้เห็นกันสมัยก่อนเราสอนนักเรียนเป็นผู้รับนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าครูถ่ายทอด แต่ปัจจุบันนี้ครูกับนักเรียนนี่วางแผนร่วมกัน ครูบางทีก็ต้องเรียนจาก นักเรียน นะนักเรียนก็ก็เหมือนกับว่าเรียนเป็นแบบ โปรเจกต์นะ เรียนเป็นแบบโครงการนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีความสุขในการเรียนนะครับ เดี๋ยวก็ขอเชิญดูใน ภาคต่างๆของนิทรรศการวันนี้ หรือว่าในห้องเรียนที่เราได้จัดนะ
ค่ะ